อะไรโทรแล้วโทรแล้วใช่ไหม
เขาโทรบอกแฟนแล้ว
โทรแล้วโทรแล้ว
ไปโรงพยาบาลไหน
เดี๋ยวสมุทรปราการมา
ไม่เลยไม่รู้คนเลย
อะไรนะ หายใจออกไหม ยังออกอยู่นะ อะไรพอแล้ว คนเจ็บหายใจออกไหมตอนนี้หายใจออกไหมโอเค
เก๋ประเมินคนเจ็บดูด้วย กลางอาบน้ำเลยเข้าไปตาม
เอาน้ำเกลือชุ่มเลยน้ำเกลือราดเลยไอ้นั่นเลยใส่นั่นเลย
ไม่ ลูกบ้าน
ราดไม่ได้
แมสเด็กก่อน
เบิร์นไม่มีออกกสีได้เลย
ปิ้นขอแมสพี่แบ็คผู้ใหญ่หน่อย
เบิร์น
คน
ลุกขึ้นมา
คนไหนอะพี่
ร้านค้าเขาบอกว่าเขานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วเขาเห็นไฟนี่ขึ้นมาไอ้นี่เลยขึ้นมาบนหลังคา
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แต่หนูว่าได้ยินเสียงเฉยๆแล้วหนูมา
แก๊สอะไรเลยแล้ว
แต่ว่าเราอยู่บ้านคนละบ้านไง ใช่ เราไม่ได้อยู่ซอยนี้ด้วยเราอยู่ต้น
น้ำเจอยู่นู่นเนาะก็อันนี้นะครับถ้าหนูมาดูนี่ก่อน
ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลย
นะครับ
เดี๋ยวหาบัตรประชาชนก่อน ป้าเพิ่งมาถึงอ๋อป้าก็ไปขายของตลาดก็เพิ่งมาถึงไง
เขาเปิดแก๊สทิ้งไว้หรือครับทำกับข้าว
ใช่ใช่อุ่นกับข้าว
แล้วแก๊สมันระเบิดได้ไงพี่
มันน่าจะรั่วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันเราเพิ่งรู้เหมือนกัน
แล้วปิดอยู่แล้วน่าจะไม่ได้เปิดประตูหรืออะไรเลย
ขังในบ้าน
แต่ว่าไฟเนี่ยพี่เปิดอยู่แล้วใช่ไหมเขาแก๊สไปไหนพี่ ไหนขอดูหน่อยแก๊ส
แล้วมันน่าจะรั่วไปแล้วตั้งนานแล้วแหละ รั่วแล้วกดเรียกว่าอะไรนะ
นี่ใช้น้ำยาเคมีดับ เตี้ยมาจากไหนเนี่ย
ไม่มีวอลฟังไงก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าถังแก๊สอยู่ในนี้ นี่ไง วาง แล้วมันไหนมันน่าจะรั่วอยู่แล้ว เปิด แก๊สมันน่าจะ ถังไว้เนี่ย มันรั่วอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าอยู่ดีแก๊สมันน่าจะดับหรือเปล่า ขยับ
มันไหม้
แต่ตอนมันวุบไง น่าจะแรงมาก
พี่ดูไปไหม
เราก็เอ๊ะไอ้เหี้ยใครอยู่ข้างหลังวะ
แล้วอีกอย่างหนึงไอ้สองก็ปั้มออกมาเพราะแรงดันมันค้างถังแก๊สมันค้างสายแล้วแรงดันเปิด ตรงนี้มันติด spark อ๋อแบบไม่ใช่ดีค้างสายครับเวลาไม่ติด
ผิดการใช้งาน
มันออกนะ
นี้ดีกว่า
มันออกทางสายดีอ๋อที่ของพี่หมายถึงที่เป็นตัวเกลียวที่มัน ใช่ อย่างน้อยเราตัดออกให้หมดดีกว่าตัดออก แก๊สสายรั่ว เพราะว่าตัว safety ไงมันอาจจะมีเป็นมรก รั่วไปไม่รู้อะไร ต้องตัวไหนทางนี้
บอกผู้ช่วยไทยรัฐอะบอกให้เขาไปเปลี่ยนชุดเถอะ
เอ้ย
ตอนนั้นที่เราเห็นน่ะมันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นพี่
พอดีผมนั่งอยู่หน้าร้านค้าครับ พอดี มีประกายไฟขึ้นครับ แล้วก็เสียงระเบิดขึ้นครับ อย่างแรงครับ ผมก็เลยดูแป๊บหนึ่งผมก็เลยวิ่งไปตรงที่ซอยที่เกิดเหตุครับ แล้วก็ผมก็วิ่งเข้าไป ไม่มีใครผมก็ได้ยินเสียงคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงแว่วๆผมก็พังประตูเข้าไปเลยครับ ทีนี้คนบาดเจ็บเขาก็วิ่งออกมาตรงหน้าต่าง เขาบอกว่าประตูมันออกไม่ได้
หน้าต่างชั้นไหน
ชั้นแรกครับ ตรงในครัวครับ
อ๋อ
ครับ
วิ่งออกมาแล้วพี่ช่วยดึงเขาออกมาหรือว่ายังไง
ไม่ดึงครับเขากระโดดออกมาเลย ผมก็บอกว่าไปนั่งหน้าบ้านก่อน
แล้วตอนนั้นไฟลุกไหมพี่
ลุกครับ
ลุกเยอะไหม
เยอะครับ เยอะ
แล้วใครเอาดับถังดับเพลิงเข้าไปดับ
ผมนี่ครับ แล้วก็พี่บ้านข้างๆนี่เขาก็วิ่งไปพอดี ก็ช่วยกันสองถัง
เพราะไฟลุกท่วมตัวเลยพี่
ท่วมครับ เพราะว่าผมไหม้หมดเลย
อาการบาดเจ็บว่าเป็นไงบ้างตอนเจอแล้ว
ตอนเจอเขาก็วิ่งออกมาเขาว่าปวดแสบร้อนร้อนเขาก็วิ่งออกมาเขาก็ให้มานั่งก่อนหน้าบ้าน ครับ แล้วก็ใช้ถังดับเพลิงดับเข้าไปครับ อัดเข้าไปสองรอบ รอบแรกมันยังไม่สนิทเท่าไหร่ ก็เลยอัดเข้าไปอีก สองรอบครับ
ตอนนั้นเขาอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขาได้บอกไหมครับพี่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงอะไรเงี้ย
เขาบอกว่ากำลังอุ่นกับข้าวกินครับ เลิกงานมา
เขาเพิ่งกลับบ้านเลิกงานมา
ใช่ครับ
กำลังอุ่นกับข้าวกิน
ใช่ครับเขามาอุ่นกับข้าวกิน
แล้วก็เปิดแก๊ส
ใช่ครับ
แล้วก็ระเบิด
ใช่
เสียงดังมากเลยพี่
ดังครับดัง
พอดังตุ้มแรกเราก็วิ่งเข้าไปเลยไหม
ใช่ตุ้มแรกผมก็ ตกใจอะไรวะเนี่ยผมก็วิ่งไปนี่เลย ตรงซอยเลย ไปไม่มีใครผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่า เขาน่าจะขอความช่วยเหลือแหละเพราะว่ามันอยู่ในบ้านไม่ได้ยินนะ
ครับช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อครับ
ใช่ครับมันปิดประตูหมดเลย
เขาปิดประตูข้างหน้าไหมพี่
ปิดครับ
ล็อกไหม
แต่ไม่ได้ล็อก
อ๋อแล้วก็เปิดเข้าไปช่วยเขา
ผมก็เลยลองดันเข้าไปพอดีมันดันออกแกก็ กำลังเกาะหน้าต่างมาพอดีเลย
หน้าต่างครัวใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ก่อนหน้าต่างครัว
ดีที่ไม่มีมุ้งลวดเหล็กดัดอะ
อืม
ถ้ามีมุ้งลวดเหล็กดัดก็คงนาน
ตอนนั้นไฟมันไหม้อะไรบ้างตอนพี่เข้าไป
ไม่ครับไม่ตรงครัวลุกไปเปลวไฟขึ้นแรง
ไม่ เป็นเปลวไฟเลยอ๋อ
เปลวไฟเลยครับครับ เข้าไปในร้อนเลย
แล้วทำไมประตูถึงออกไม่ได้อะพี่
ไม่รู้แกบอกว่าประตูมันออกไม่ได้
หรือประตูติดไฟด้วย อ๋อ
ไม่ติดนะ
ประตูแต่ประตูออกไม่ได้
ใช่แกบอกว่าประตูมันออกไม่ได้ใช่ครับ
ประตูครัวปิด แล้วแกก็มุดหน้าต่างครัวมา
แก แกจะล็อกหรือว่าไงก็ไม่รู้นะแกว่าออกไม่ได้แกก็ ออกมาทางหน้าต่างแกปีนออกมาเอง
รู้จักกันมาก่อนครับแกนะ
แกก็มาซื้อของร้านค้าประจำรู้จักกันครับ
อ๋อรู้จักกันคนในหมู่บ้าน
ใช่ครับ
เล่าหน่อยครับว่าตอนมาทันคนเจ็บมีอาการยังไงพี่
ก็แผล burn ประมาณ 90 นะกู้ชีพบอกประมาณ 90 90% ทั้งตัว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 เลย
ทั้งตัวเลย เป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
ครับแล้ว
เบื้องต้นเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ผมเข้าไปเนี่ยมันดับแล้วล่ะ
ครับ
มันดับแล้วแต่คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนชุดเข้าไปเอาถังแก๊สออกมา เช็คแล้วถังแก๊สไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่สิ่งที่เป็นเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเกิดจากสายแก๊สที่มันเข้าไปที่เตานะ
ครับ
มันน่าจะรั่ว
ครับ
พอเราจุดแก๊สปุ๊บมันระเบิดเลย
อ๋อ
ก็ให้ทุกบ้านช่วยดูสายแก๊สสายแก๊สสำคัญที่สุดเลย
ครับ
อาจจะไม่รั่ว อาจจะหลวม พอหลวมเสร็จมันก็ระเบิดอย่างเงี้ยแหละครับ
อาจจะต้องมีการตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆ
ใช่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 ตัวเช็คได้เลย
คือเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะเกิดจากสายวาล์ว
สายใช่ครับ สายวาล์ว
แล้วก็น่าจะมีการเปิดแก๊สทิ้งไว้อยู่แล้ว
อาจจะทำกับข้าวพอดี แก๊สอาจจะเปิดทิ้งไว้แล้วพอจะมาทำกับข้าวพอเขาเปิดจุดชนวน
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็ระเบิด
ระเบิดก็ตุ้มเลย
ปกติเลยใช่ครับ
ครับเบื้องต้นผู้บาดเจ็บก็อาการหนักพอสมควร
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ